คุณเอสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ อาอายขึ้นรถคันไหนนี่ดิขับรถคันนี้นี่แล้วนอนอยู่นี่ กับยาลำ <laughs> มาน้ำกันครับมาน้ำกัน บางหันก็บอกแวะๆอยู่มันเขานอนแล้วไปรอแล้วจ้า สวัสดีแม่หลอดทองนะครับ พ่อนกหลอดจังขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ นับเวลาถอยหลังเตรียมตัวพบกับการกลับมาของเสียงวิหกเธียเตอร์ ความสนุกสนานสีสันแสงสีความบันเทิงว้าว ขอบคุณมากครับ สวัสดีพี่น้องฟังเล่าวน้ำครับพี่น้องเมืองลาวครับ เอฟ ซี อาร์ ไอ ขอบคุณครับแม่ น้องอายไปด้วยไหมครับเนี่ยก็อยู่นี่แหละครับอยู่ด้วยกันนี่แหละครับน้องนอนอยู่ ขอเป็น เอฟ ซี ได้ไหมคะยินดีครับ คุณอลิสลานะครับแม่แม่แม่วะครับ แต่อะไรแม่ได้เอื่อยผมขอโทษด้วยครับเด้อ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ ปูสาดรอแล้วครับโอ้ขอบคุณแม่น้อยครับ ขอบคุณครับผมใครที่ยังไม่เข้าไปปูเสือรอก็กดลิงก์ตามกันมาได้เลยนะครับสนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ให้ลูกจ๋าร้องเพลง ป้าเวียงให้ฟังหน่อยเด้อจ้า โอเคครับอยากให้ลองเพลงใดก็ลองส่งเข้ามาได้ครับเดี๋ยวให้น้องแกลองสู่ฟังนะครับถ้าน้องมีเวลานะครับ เพราะว่าเขาเขาส่วนนี้เขาเรียนหนักได้พี่น้อง เลิกโรงเรียนก็เลิกซ่าข้อมูเพราะว่าเพิ่นเป็นเอ่อสารวัตรนักเรียนนะครับเป็นผู้ดูแลนักเรียนนำกัน หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง เข้าแล้วจ้าอุ้ยขอบคุณครับแม่แม่เหมือง ซอนซินาสวัสดีครับ วันนี้แม่ปลาภัยครับขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับเดี๋ยวเข้ากลุ่มรอนะคะขอบคุณครับนกปักหมุดให้แล้วนะครับด้านล่าง สามารถกดลิงก์ตามเข้ามาได้นะครับ เป็นพี่ค่ะอ๋อโอเคครับพี่ เข้ารอในกลุ่มแล้วครับแม่จำเนียนขอบคุณครับแม่ สวัสดีค่ะลูกนกแม่แดงกทมสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แดงครับ รอแล้วจ้าขอบคุณครับ เป็นผับของพี่เบนซ์มารุตปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเพิ่นมาเปิดเพิ่นมาเฮ็ดกับหมู่เพิ่นอยู่ห้างพี่ละ ก็เลยก็เลยถามมาหาน้องว่าน้องว่างบ่อยาก มาเล่นน้ำแน่นะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยว เฮ็ดคอนเสิร์ตก็ได้เดี๋ยวไปซอยครับก็ได้ไปหาไปยามกัน รอละจ้า เอฟ ซี กระบี่ครับขอบคุณครับ สวัสดีแม่ลำพูน แม่กำไรนะครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ แม่รถสาแม่นา แม่นาแก่คิดถึงลูกเด้อครับโอ้ยแม่ทางหน้าแก่ตัวนี้ คิดหน่อยพี่น้องแล้วนครพนมเถอะเนาะ เสียได้มีโอกาสได้ไปหาทางพุ่นอีกบ่เนาะ เดินทางปลอดภัยครับเฮงๆปังๆครับขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับจะจานายคุณจานายแม่อุไรสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ากลุ่มร้องเพลงคู่พ่อลูกเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณหนูน้อยนะครับ ย่าลำวางตัวได้ดีมากเลยไม่วุ่นวาย <laughs> คุณบ้านจะได้เราเห็นกันเราเห็นตลาดคอยแค่บดแดงมาสรุปสุรานกินอะไรยายด่วนคือกันกับยายหอยนี่แหละครับ พี่อายยุใสพี่อายนอนครับนอนนอนเอาแห้ง เดินทางปลอดภัยด้วยครับ สวัสดีครับลูกชายสวัสดีครับรอแล้วนะครับใครที่ยังไม่เข้าไปในกลุ่มก็กดลิงก์ด้านล่างเลยเด้อนะครับผม ไม่มีโต๊ะไปได้บ่วสันว่าเอ้า <laughs> บ่มีโต๊ะมากติบ่มาได้อยู่บ่ครับ <laughs> จากเรื่องอันนี้เราก็บ่รู้ <laughs> คิดถึงนะครับขอบคุณครับ เข้าร่วมนะครับขอบคุณครับ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับทั้งหนึ่งพันท่านนะครับที่ยังอยู่เป็นเพื่อน พ่อพ่อจ๋าอยู่นะครับ พี่น้องบรรยากาศที่ดีครับเปิดเปิดเบิงพูน เขาก็งามงาม บรรยากาศ มื้อนี้ก็สิครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยนะครับ ทางกูแก้วทางไชยวานทาง สกลนครเฮานี่ ฝนดีดีเด็กพี่น้อง เอฟ ซี กำแพงเพชรเข้ารอแล้วครับขอบคุณครับ สวัสดีพ่อจ๋าครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีขวัญใจนะครับสวัสดีครับบอสนกสวัสดีครับรอในกลุ่มแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่บ่ทิมบ่ป๋ากันเล่นกี่โมงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตน่าจะนกจะเริ่มไลฟ์ประมาณสามทุ่มนะครับ แต่ว่าคอนเสิร์ต นกน้องอายก็จะช่วงประมาณสี่ทุ่มแต่ว่าบ่ดึกดอกพี่น้องครับ ไม่ดึกนะครับ คิด คิดนะครับพ่อลูกคิดถึงใช่ไหมครับ <laughs> ชาวสกลยินดีต้อนรับเด้อเออ ระเบออ่าครับผม เข้ารอในกลุ่มแล้วโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ เข้าไม่เป็นได้เบิ่งแต่ตอนจังซี่ <laughs> แม่กดนี่แม่ที่นกอันที่นกเฮ็ดเข้ากลุ่มข้างล่างนี่แม่เห็นบ่ เห็นบ่แม่ เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่ มันสิขึ้นแจ้งบอกอยู่ว่ากดลิงก์นะครับกดลิงก์ข้างล่างมันสิเข้าไปใน inbox นะครับกับที่มีราคาบัตร เขาโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปให้แอดมินก็สิส่งลิงก์ ส่งลิงก์ของกลุ่มปิดให้เขาก็กดเข้าไปปุ๊บกดเข้าร่วม กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเข้าร่วมกลุ่ม แล้วก็เราก็จะสามารถเห็นกลุ่มปิดได้นะครับ อาจจะฟังดูซับซ้อนหรือว่าอาจจะฟังเบิงเป็นแบบเป็นตายากไม่ยากนะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะครับเพราะทุกมือนี่แบบ หมอลำเฮ็ดกลุ่มปิดแทบทุกวงเลยนะครับ แต่ว่าแม่ให้แม่อยากเขาอีเฮ็ดบ่เป็นกะ กะอัน ให้ ให้ให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานนี่อยู่ข้างๆเข้าให้ก็ได้นะครับ แม่ดวงจันทร์สวัสดีลูกนกพงศกรสวัสดีครับแม่ดวงจันทร์ เฮงเฮงปังปังเด้อ ไปใส่กันจ้า กำลังเดินทางไปไปงานคอนเสิร์ตครับแม่ อ่าลูกชาวนาแบนครับอยู่ที่ร้านติดลมนะครับ ให้แม่มาบ่ได้อยู่สว่างแดนดินนี่นะครับให้มาบ่ได้ก็กดลิงก์เข้าปุ่มเลยครับ เข้ายังไงวะสนาว <laughs> เรากำลังอธิบายอยู่นี่ ต้องกำลังอธิบายแม่ฟังอยู่นี่ อยากอยู่ไกลๆเด้สิเข้าให้อื้อ ระวังเด็กหน่อยเด้อ เด็กหน่อยกำลังเลิกโรงเรียน ได้ยินข่าวว่าน้องชายหลาพระเอกเบสนพนันก็เฮ็ดงานอยู่ร้านนี่แหละ น้องยาว <laughs> น้องยาวของอ้าย พระเอกเบสนพนันไม่ลองจำได้บ่ครับ แต่น้องได้ยินมาน้องเฮ็ดงานอยู่นี่แหละ เข้ารอแล้วแม่วงเดือนนี่เดี๋ยวแม่แนะนำแม่นกเนี่ยบอกเราเนี่ย เราอยากเข้ากลุ่มแต่เราเห็นบ่เป็น เสียดายครับที่คนคนเขาบ่เป็นกับเขาบ่เป็นเลยเนาะ อยากสนับสนุนลูกหลานก็เฮ็ดบ่เป็น แต่มันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ